สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ล้างหน้านวดหน้าเด้งกับช่างจอยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมากำจัดร่องแก้มกันนะคะ ร่องแก้มใครที่มีปัญหาเรื่องร่องแก้มนะคะ หน้าไม่เข้ารูปนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่จะนวดหน้านะคะ เราต้องไปทำความสะอาดหน้าล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ลงครีมบำรุงให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับการบำรุงหน้านะคะ ช่างจอยจะใช้คอลลาเจนแล้วก็ไฮยาลูรอนนะคะ โอเคนะคะ บำรุงหน้านะคะ บำรุงไปเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะนวดร่องแก้มกันนะคะ เราต้องกดจุดหน้าเด้งก่อนนะคะ จุดหน้าเด้งตรงนี้นะคะ เพื่อการไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลืองนะคะ ตรงบริเวณนี้เป็นจุดศูนย์กลางของใบหน้านะคะ เมื่อจุดศูนย์กลางทำงานแล้ว ใบหน้าก็จะเปล่งปลั่งสดใสนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จุดข้างจมูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดึงขึ้นไปนะคะ หัวคิ้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่ขมับนะคะ แรงเท่าที่เราสบายนะคะ สิบห้าครั้งนะคะ แรงเท่าที่เราสบายนะคะอ่ะ สิบห้าครั้งแล้วนะคะ เรากำจัดร่องแก้มนะคะ จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ให้ใช้คอลลาเจนนะคะ แตะแตะไปเลยนะคะ วิธีนี้จะช่วยผลักครีมเข้าไปนะคะ แตะลงไปเลยนะคะ แตะลงไป แตะครีมลงไปแล้วนะคะ ให้เราใช้กัวซานะคะ บี้บี้บี้ไปนะคะ สัก สามถึงหก รอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขยับ หนึ่ง สอง สาม ขยับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขยับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขยับนะคะ ขยับไป อันนี้จะเป็นช่วยกระตุ้นนะคะ ชั้นผิวหนังนะคะ ให้ตื่นตัวนะคะ อันดับที่สองนะคะ ให้เราเดรนไปนะคะ ใช้ด้านนี้นะคะ เดรนไป อันนี้จะช่วยเก็บร่องแก้มนะคะลงมาแล้วก็ขึ้นนะคะ ขึ้น จะสังเกตได้ว่านะคะ ข้างที่ทำนะคะ ผิวจะเรียบเนียนสดใสนะคะ ขึ้นลงสามรอบนะคะ ขึ้นลงสามรอบนะคะ เห็นไหมคะ ร่องแก้มหายไปเลยนะคะ หายไปเลย ทั้งสองข้างพร้อมกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสนะคะ